พ่อคะ ทำไมเวลาที่กรุงเทพมันผ่านไปช้าจังเลยล่ะคะ ที่นี่ไม่เหมือนบ้านเราเลย หนูไม่ชอบที่นี่เลยอะ พระอาทิตย์ที่นี่หมุนช้าจังเลยนะคะพ่อ
อยู่ไหนอ่ะ
น้องพิมพ์กมลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เจอข้างล่างค่ะ
พี่รู้จักหนูด้วยเหรอคะ
พี่เป็นนิติบุคคลที่นี่ ผู้อาศัยทุกคนพี่รู้จักหมดแหละค่ะ มีปัญหาอะไรบอกพี่ได้นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร โอเคพี่ไปก่อนนะคะ
ค่ะพ่อ ดีค่ะ
พ่อคะคนที่นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะ หนูได้เรียนรู้อะไรอย่างหนึ่งแล้วด้วยล่ะ ว่าถ้าเราลองเปิดใจ กล้าที่จะมองตาคนรอบข้างให้นานขึ้นอีกนิดนึง เราอาจจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนพร้อมจะส่งยิ้มและความรู้สึกดีๆให้กับเราเหมือนกันนะ หนูอยากให้พ่อมาเยี่ยมหนูไวๆ พ่อจะได้รู้จักพี่สาวคนใหม่ของหนู พี่เขาน่ารักมากๆเลยล่ะ และยังมีพี่รปภที่คอยช่วยซ่อมจักรยานให้หนูบ่อยๆ และก็ <laughs> พี่ไฝคนทำความสะอาดค่ะ และป้าจีนห้องตรงข้าม ป้าเขาดูแลหนูดีมาก มีขนมมาฝากหนูบ่อยๆเลยแหละ แล้วหนูก็มีมาฝากป้าเขาด้วยเหมือนกันนะ และยังมีเพื่อนใหม่คนอื่นๆของหนูอีกค่ะ หนูว่าหนูชอบที่นี่นะ พ่อคะ พระอาทิตย์ที่นี่สวยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วหนูว่าพระอาทิตย์ที่นี่หมุนเร็วเหมือนบ้านเราเลยล่ะค่ะ